สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้นกับการสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นภาคเย็นพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันในวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะครับขออภัยครับวันจันทร์ที่ สิบห้า นะครับวันนี้ภาพรวมนะครับของตลาดหุ้นไทยนะครับภาพที่ยังเห็นอยู่แน่นอนว่าถ้าย้อนกลับไปดูจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเซ็ตเด็กไทยยังคงเห็นสัญญาณการปรับตัวเพิ่มขึ้นและก็เป็นลักษณะตัวย่อลงแกว่งตัวแบบนี้อยู่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่อนข้างเป็นระยะเวลาสมควรนะครับในขณะที่เปิดมาสัปดาห์นี้เริ่มวันนี้เป็นวันแรกวันจันทร์ของสัปดาห์นี้นะครับยังคงเห็นภาพลักษณะคล้ายๆเดิมครับสำหรับการแกว่งตัวแล้วก็ย่ำฐานอยู่กับที่ภาพรวมของระดับดัชนีนะครับยังคงอยู่ระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ครับหลังจากที่ยังคงรักษาระดับนี้ได้ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้ก็ยังคงเห็นเป็นภาพเดิมนะครับลักษณะไซด์เวย์วิ่งออกข้างขึ้นบ้างลงบ้างสลับบวกสลับลบนะครับแต่ว่ายังคงเห็นการปรับขึ้นลงแบบนี้แต่ว่ายังไม่ไปไหนสำหรับตลาดหุ้นไทยฉะนั้นมุมมองของเซ็ตเด็กไทยวันนี้ที่มีการแกว่งตัวขึ้นแบบนี้บรรยากาศล่าสุดใกล้ปิดตลาดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับปรับลดลงมาวันนี้ลงมาสองจุดครับลงมา สองจุดสองสี่ จุดนะครับเซ็ตเด็กไทยล่าสุดยืนที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งสอง จุดครับส่วนมูลค่าการซื้อขายใกล้เฉียด สี่หมื่น ล้านดูเหมือนว่ามูลค่าการซื้อขายในรอบสัปดาห์นี้เปิดมาวันแรกการซื้อขายอาจจะมีการเบาบางแล้วก็ปรับลดลงจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ครับที่มีการซื้อขายสูงสุดนะครับนำมาเป็นอันดับหนึ่งยังคงเป็นปตท.ครับวันนี้ราคาเริ่มเห็นการปรับลดลงล่าสุดปรับลดลงมาสองบาทยืนที่ สามร้อยห้าสิบสอง บาทแม้ว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมายังมีอานิสงส์นะครับจากเรื่องของการปรับราคาแก๊ส แอล พี จี ก็ตามครับขณะที่หุ้นอีกหนึ่งตัววันนี้ปรับตัวขึ้นมาแรงเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีชินะครับขึ้นมาหนึ่งบาทห้า เอ่อ หนึ่งบาทสิบห้าสตางค์ครับล่าสุดยืนที่ ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับส่วน Grand Asset ครับบวกขึ้นมาเป็นอันดับสามครับบวกขึ้นมาสามสิบแปดสตางค์ล่าสุดยืนอยู่ที่สองบาทแปดสตางค์ครับวันนี้ขึ้นมาแรงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนด้านของกลุ่มธนาคาร K-Bank นะครับขึ้นมาบาทหนึ่งนะครับวันนี้ยืนที่สองร้อยยี่สิบแปดบาท Property Perfect วันนี้ปรับตัวขึ้นมาเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นมาสิบสตางค์ล่าสุดยืนอยู่ที่หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ครับ ไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันบ้างนะครับสำหรับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียดูเหมือนว่าภาพรวมตั้งแต่มีการเปิดตลาดมาช่วงนี้ยังคงเห็นสัญญาณการปรับลดลักษณะของการปรับอยู่ในแดนลบมากกว่านะครับล่าสุดนะครับดัชนีของตลาดหุ้นเอเชียนะครับปิดตลาดไปยัง Straits Times สิงคโปร์วันนี้ปรับลดลงมา สิบแปด จุดครับฮั่งเส็งฮ่องกงปรับลดลงมา สองร้อยสามสิบแปด จุดนะครับตลาดหุ้นเวสไต้หวันลงมา ห้า จุดจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียบวกขึ้นมา สี่ จุดครับตลาดหุ้นมาเลเซียวันนี้ลบลงมา แปด จุดและก็ตลาดหุ้นโซลปรับลดลงมา หกจุดศูนย์สี่ จุดครับ ภาพรวมดูเหมือนว่าลักษณะตลาดหุ้นไทย และก็รวมไปถึงในภูมิภาคในช่วงนี้ ยังคงเป็นลักษณะของยืนอยู่ในแดนลบนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้มีการปรับลดลงมาก แน่นอนว่าสัปดาห์นี้เรื่องราวความสำคัญของการจับปัจจัยต่างๆ ที่จะมีผลต่อตลาดหุ้นไทย หนีไม่พ้นนะครับ ถ้าดูปัจจัยต่างประเทศ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นคือการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ และก็รวมไปถึงการประชุมในเรื่องของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินนะครับ เรื่องของนโยบายดอกเบี้ยหลังจากนี้จะมีผลมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันครับ อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยครับ คุณกิตพล ไพรไพศาลกิจครับ สวัสดีครับ คุณกิตพลครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ดูจากมุมมองลักษณะตลาดหุ้นไทยในรอบสัปดาห์นี้ จะเป็นลักษณะเหมือนไซด์เวย์ออกข้างไปก่อนไหมครับ
ครับก็สัปดาห์นี้ตลาดเราคงจะอยู่ในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า หรือว่าอย่างดีก็จะสักประมาณ เก้าสิบ ครับก็ตอนนี้
ครับ
ตลาดก็แกว่งตัวรอปัจจัยบวกใหม่ๆนะครับก็ตรงนี้ตลาดเนี่ย
ครับ
concern กันว่าเอ๊ะเฟดจะมาพูดอะไรในวันที่สิบเจ็ดขณะเดียวกันวันที่สิบเจ็ดเราก็มีประชุมกนง.ด้วยซึ่งทุกคนก็คงอ่านเกมออกหมดว่า
ครับ
คงดอกเบี้ยนะครับแต่ทีนี้บนภาวะของการคงดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยเอ่อถึงแม้ว่าจะอ่านออกว่าน่าจะตัดสินใจคงดอกเบี้ยแต่ก็หาอ่านไม่เจอว่าเอ๊ะจะมี impact กับตลาดอย่างไรบ้างนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มระมัดระวังมากขึ้นครับคนที่อยู่ในกลุ่มที่มีกำไรมากๆก็เริ่ม
ครับ อืม
take profit ออกมา
ครับ
คนที่ เก็งกำไรก็พยายามจะไปขุดตัวที่ยังไม่ค่อยขึ้นหรือว่า laggard มากๆเนี่ยมาเก็งกำไรกันครับเพราะฉะนั้นตรงนี้บรรยากาศของตลาดก็เลยต้องบอกว่าโมเมนตัมของการเก็งกำไรยังคงเป็นบวกแต่ว่าจะมีลักษณะอยู่ในโทนของความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ ครับ ก็จะดูจากลักษณะหลังจากที่ก่อนหน้านี้บางตัวยังไม่มีการปรับตัว การปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือปรับตัวลดลงของตัวที่มีการได้กำไรไปแล้ว หรือตัวที่ไม่ยังไม่มีการปรับเพิ่มขึ้นก็จะเห็นสัญญาณความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับ ถ้าดูจากลักษณะนี้การปรับเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะปัจจัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ หุ้นบางตัวที่ได้รับอานิสงส์ในช่วงนี้จะเป็นกลุ่มไหนมากเป็นพิเศษไหมฮะ
ครับก็ต้องบอกว่าในช่วงเวลาตรงนี้ถ้าจะมา เดานะครับก็คือหนึ่งเนี่ยเราให้นักลงทุนระมัดระวังสักนิดหนึ่งกับหุ้นที่ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยปรับขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่งก็จะอยู่ในกลุ่มของทางด้าน
ครับ อืม ครับ
โรงพยาบาลนะครับอยู่ในกลุ่มของทางด้านรับเหมาก่อสร้างอยู่ในกลุ่มของทางด้าน
อืม ครับ
ธนาคารพาณิชย์นะครับแต่ก็ต้องบอกว่า
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นความระมัดระวังระยะสั้นแต่มุมมองระยะกลางเรามองตลาดค่อนข้างที่จะดีครับสามกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่นำตลาดขึ้นเหมือนกันเพียงแต่ว่าช่วงสั้นๆถ้าเป็นจังหวะที่ตลาดมีโอกาสจะ
ครับ
take ถูก take profit เนี่ยสามกลุ่มนี้อาจจะถูก take หนักก่อนแล้วก็ในกลุ่มที่จะถูกคั่นเวลาในจังหวะตลาดตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ laggard นะครับซึ่งก็จะเป็นพวกหุ้นในกลุ่มของทางด้านอาหารในกลุ่มของทางด้าน
ครับ
ในกลุ่มของตัว ที่ยังขึ้นไม่เยอะนี่ก็จะมีพลังงานนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มของเกษตรก็พวกนี้เนี่ยแล้วก็แล้วก็สื่อสารเป็นกลุ่มที่จะมาคั่นเวลาอย่าไปคิดว่ามันจะต้องเป็นหุ้นขาขึ้นหรือวิ่งจนกระทั่งเป็นกระทิงมากนะครับแต่ว่ามันอยู่ในจุดที่ต่ำจนกระทั่งสามารถที่จะถูกผลักดันขึ้นมาคั่นเวลากับตลาดได้ครับ
ครับ อืม ครับ แสดงก็จะมีการลักษณะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกลุ่มไป
เพราะฉะนั้นคือถ้าใครพูดง่ายๆครับว่าถ้าใครที่จะเล่นในช็อตตรงนี้ซื้อเลยโดยไม่รอราคาให้เน้นพวก
ครับ
laggard ครับแต่ว่า
ครับ
ถามว่าถ้าจะเป็นจังหวะเป็นช็อตที่ตลาดเหวี่ยงลงมาแรงๆแล้วจะเสี่ยงเนี่ยให้ไปเสี่ยงซื้อในกลุ่มที่เราพูดกลุ่มแรกๆพวกนั้นนะครับที่ขึ้นมาเยอะพวกนั้นจะเป็นหุ้นนำแต่ว่าการจังหวะของการซื้อหุ้นนำให้ซื้อในจังหวะที่ตลาดปรับตัวครับ
ครับ แสดงว่าลักษณะในช่วงนี้ยังไม่เหมาะสมกับการที่จะเข้าไปซื้อเพราะว่ายังไม่เห็นลักษณะการปรับตัวลงถูกไหมครับ
ใช่ครับในกลุ่มในกลุ่มในกลุ่มใหญ่พวกนั้นเนี่ยเราขอต่อ
โรงพยาบาลรับเหมาก่อสร้าง ครับ
เราขอต่อเวลาแล้วก็ต่อราคาสักนิดหนึ่งครับว่าในช่วงนี้การไล่ตรงนี้เนี่ยเราคิดว่ามันอาจจะไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับ ลักษณะหลังจากนี้อย่างกลุ่มทางด้านของ property อย่างนี้ยังคงน่าสนใจไหมครับ เพราะว่าอย่างวันนี้ตัวที่มีการปรับตัวขึ้นมาอย่าง Property Perfect ก็ขึ้นมาราคาค่อนข้างแรง อันนี้จะเป็นการส่งสัญญาณนำของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์บ้างไหมครับ
เอ่อตรงนี้เป็นคนละเรื่องกับกลุ่มทิศทางกลุ่มอสังหาริมทรัพย์โดยรวมครับ
อืม
Property Perfect มีเรื่องของการที่จะมีการต้องเรียกว่าคล้ายๆกับการรวมกิจการหรือเปลี่ยนทิศทางกิจการในการที่นะครับเพราะว่าเขามีการมีแลกหุ้นมี
ครับ
swap หุ้นกับตัวของทางด้านแกรนด์แล้วก็จะทำให้ตรงนี้เนี่ยเดิมเขาเป็นคนที่พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในลักษณะของตัวที่เรียกว่าเป็นบ้านเดี่ยวนะครับมีคอนโดอยู่บ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้พอมาจับกับแกรนด์ซึ่งมี
อืม ครับ ครับ
asset ในลักษณะที่เป็นคล้ายๆโรงแรมแล้วก็มาทำโครงการแนวสูงมากขึ้นเนี่ย
อืม
หนึ่งมันก็จะมี synergy มากขึ้นอันที่สองก็คือมันก็จะมีในลักษณะของการที่สามารถเปิดในสายธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาได้ก็เลยทำให้ตัวของทางด้าน
ครับ
property perfect เนี่ยปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับจริงๆผมเข้าใจว่ามีเรื่องของตัวกลุ่มนักลงทุนใหม่ซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มที่มีฐานทุนเนี่ยเข้ามาจอยแล้วก็ทำให้ตัวของทางด้าน
ครับ
บริษัทเนี่ยก็จะกลายเป็นว่ามีครบทั้งที่ดินประสบการณ์แล้วก็ตัวเงินทุนนะครับพอมีสามอย่างนี้พร้อมกันเนี่ยมันก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของตัว
ครับ
Property Perfect เช่นเดียวกันครับ
Story ดูเหมือนจะเป็นการรับข่าวมากกว่าใช่ไหมฮะ
Story ดูใช่ครับ Story ก็ต้องถือว่าดูค่อนข้างเป็นบวกเพียงแต่ว่ากว่าที่ภาพของกำไรหรือ synergy จากธุรกิจนี้จะมาให้เห็นจริงๆเนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นแค่โหมดของการเก็งกำไรเพียงแต่โชคดีว่าในถ้าเราไปดูในเรื่องของการ
ครับ อืม
swap หุ้นเที่ยวที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันค่อนข้างจะ imply ว่าคนที่ซื้อเนี่ยมองราคาเหมาะสมหุ้นที่ประมาณบาทสามสิบสี่เพราะฉะนั้น
ครับ
ในช่วงสั้นบาทถึงสามสิบสี่ก็จะเป็น support ที่แข็งแกร่งในเชิงปัจจัยพื้นฐานของตัว พี เอฟ ครับ
พี เอฟ Support ประมาณ หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์นะครับ
ใช่ครับ
ครับ ครับ ฉะนั้นถ้าจะประเมินจากลักษณะนี้ในช่วงนี้หุ้นเด่นที่ยังคงน่าสนใจมีตัวไหนแนะนำไหมครับคุณกิตพลครับ
ครับ ตรงนี้ property ยังเป็นกลุ่มที่เราชอบนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่า
ครับ
property ถ้าไปดูให้ดีแล้ว ขึ้นมาจากต้นปีเนี่ยประมาณสัก เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไปดูในหุ้นใหญ่ๆ
อืม
หลายๆตัวในกลุ่ม property ที่ขึ้นมาเยอะๆนะครับ
ครับ
พวกตัวนำเนี่ยขึ้นมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเราก็ยังชอบ property ด้วยเหตุผลที่ valuation ของเขาเนี่ยเทียบถูกเมื่อเทียบกับตลาดโดยรวมนะครับเพียงแต่ว่าเราก็มา
ครับ
selective นิดนึงว่าหนึ่งต้องเป็นคนที่มีกำไรโตทั้งปีนี้และปีหน้า กับอันที่สองก็คือกำไรโตไม่พอ
ครับ
พี อี ปีนี้ปีหน้าควรจะต่ำสิบทั้งสองปีด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
ซึ่งหุ้นที่เข้าข่ายอย่างนี้จะมีประมาณ สามถึงสี่ ตัว ก็คือ
ครับ
ตัวของทางด้าน เอ พี ศุภาลัยนะครับ แล้วก็ เอส ซี Asset แต่ว่าทีนี้ตัวที่ยังคงขึ้นมาค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบนับจากต้นปีก็คือตัว เอส ซี Asset นะครับ
ครับ
เอส ซี Asset นี่ขึ้นมาแค่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่คนอื่นนี่ขึ้นไปในตัวอื่นๆพวกนี้เนี่ยตัวนำๆขึ้นไปประมาณ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วงั้นผมคิดว่าเขามีรันเวย์ที่สามารถที่จะวิ่งได้มากกว่าคนอื่น
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันการปรับตัวตรงนี้น่าจะทำให้มีdownside ค่อนข้างจำกัด แล้วการ entry ตรงนี้ต้นทุนในการ entry เนี่ยไม่ได้เสียเปรียบคนที่เข้ามาก่อนหน้าเราครับ
ครับ ก็ยังคงถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจสำหรับกลุ่ม property
ครับก็มองว่าตัวของทางด้าน เอส ซี Asset เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ แล้วก็ด้วยความที่ตัวเขาเองมีรายได้จากตัวธุรกิจของอาคารให้เช่าด้วยเนี่ย
ครับ
มันทำให้จริง portfolio ของเขานี่ well diversify มากกว่าคนอื่นครับ
ครับ ประเมินมี fair value ไว้ไหมครับสำหรับ เอส ซี Asset ครับ
เอ่อตัวราคาเหมาะสมทางปัจจัยพื้นฐานของ
ครับ
เอส ซี Asset เนี่ยเอ่อเราประเมินอยู่ที่ ห้า บาทครับ
ห้า บาทนะครับ
ครับ
ได้ครับ ขอบพระคุณมากนะครับ คุณกิตพลครับ
ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วครับ นี่ก็เป็นมุมมองของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับ จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับ ยังคงมองกรอบในช่วงนี้ที่ยังคงมีการแกว่งตัวนะครับ หลังจากนี้ระดับดัชนีน่าจะยังคงอยู่ในระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปทดสอบด้านบนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า หรืออยากดีมากกว่านี้อย่างที่บอกไป หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ครับ ในขณะที่ลักษณะการปรับตัวในช่วงนี้ปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาต่างประเทศอย่างที่บอกไปครับ ยังคงเป็นเรื่องของการประชุมเฟดแล้วก็กนง.หลังจากนี้รอดูนะครับสัญญาณว่า ภาพรวมอาจจะมีการสามารถเดาได้นะครับว่าอาจจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยแต่ว่า Impact ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ถ้าหากว่ามีการคงอัตราดอกเบี้ยจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า สะท้อนมุมมองอะไรต่อตลาดหุ้นไทยได้หรือไม่ อันนี้ก็ยังคงเป็นปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาดูสำหรับตลาดหุ้นไทย ส่วนหุ้นเด่นๆนะครับที่ทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยคุณกิตพลให้ไว้ ยังคงเป็นกลุ่ม property ที่ยังคงน่าสนใจและมองจากการปรับตัวเพิ่มขึ้น ตัวนี้ยังถือว่ามีdownside ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ยังสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มองราคา fair value สำหรับ เอส ซี Asset นะครับที่เป็นหุ้นเด่นไว้ที่ประมาณ ห้า บาทครับ นี่คือการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อจากบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองครับ
คลินิก Stop Loss Season โฟร์ สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ สอง นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ขวงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น สอง วันเต็ม สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร ศูนย์สอง สามสามแปด สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ กด สาม